สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบ่งทรายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นู่นค่ะ ได้เยอะมากเลยนะคะ แบ่งครึ่งๆนะคะ รอบนี้นะคะ เอาไปหมดเลยแล้วนะคะ เพราะว่าเราแบ่งครึ่งมันก็เอายกขึ้นรถง่ายนะคะ เราทำเต็ม ลูกชายเขามาเอาเขายกไม่ได้นะคะ ก็ให้มาแบ่งครึ่งนะคะ ทั้งกระสอบก็ขาดด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ รอแต่ให้ลูกชายมาเอานะคะ ทรายจะทิ้งทำไมนะคะ มีประโยชน์ตั้งเยอะ เอาไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะทำบ้านนะคะ ค่ะ ประโยชน์ของทราย ทรายไม่ได้ราคาถูกนะคะ คิวละแพงนะคะ รวมค่าส่งอีกนะคะ นี่เราจะทิ้งทำไมเนาะเราก็เก็บไปทำประโยชน์นะคะ นี่ค่ะ ได้ตั้งเยอะนะคะ เอาไปแล้วก็ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ นี่ที่เราแบ่งไว้นะคะ นี่แบ่งวันนี้แบ่งหมดแล้วค่ะ แบ่งหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เหงื่อซะเต็มตัวเลยนะคะ โอ้โห ร้อนมากเลยนะคะ เหงื่อเต็มตัวเลย โอ้ย ไป เดี๋ยวกลับก่อนนะคะ รอให้ลูกชายมาเอานะคะ ทีนี้ก็คือจบเกมนะคะสำหรับทรายเรานะคะ ค่ะ สิ่งสุดท้ายที่เอาออกไปจากนี่ก็คือทรายนี่แหละนะคะ หมดจบเกมนะคะ ก็ ย่าก็จะกลับแล้วนะคะ รถก็จอดไว้ที่นู่นนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เดินกลับก่อน แล้วเหลือต่อไปก็คือร้านนะคะ หมดฝนนี้ หมดฤดูฝนนี้ย่าก็จะมารื้อร้านนะคะ หรือเก็บร้านเก็บสังกะสีนะคะ ไปมุงเถียงนะคะ ไปทำเถียงสวนยางต่ออีกนะคะ เสานะคะ ที่เราจะมาขุดเอา แล้วก็รื้อนะคะ ไม้อะไรแล้วก็ไปทำเถียงเราต่อเติมเถียงอยู่เรานะคะ หมดฝนนี่ย่าก็มารื้อแล้วละค่ะ สำหรับทรายก็เอาเสร็จแล้วเหลือแต่ร้านนะคะ ก็มารื้อร้าน หรือเอาร้านก็คงหมดฝนนี้ก็จะไปทำเถียงนอนอยู่ที่สวนยางนู่นเลยค่ะ เถียงเราก็ต่อเติมอีก เถียงเราก็แคบๆเองนะคะ พอดีเลยแล้วก็ไปต่อเถียงเรานะคะ ต้นนี้นะต้นอะไรเนาะ ขึ้นสี่ต้นนะ ก็สวยดีนะ ต้นไม้ต้นนี้ต้นอะไรเนาะก็สวยดีนะคะโดกๆขึ้นไปเลยสี่ต้น เรียงกันเลย อ้อเรียงกันดีด้วยเหมือนจะปลาสี่ต้นเลยเนาะนี่นะคะ เหลืองปียธรก็ไปแล้ว หมดแล้ว ดอกไม้ โอ้เอามะละกอไปไว้ตำก่อน ใครมีวัวก็เอาวัวมาเลี้ยงได้เนาะ แถวนี้ เอาวัวมากินหญ้ามันรก มะละกอไปตำก่อนนะคะ มะละกอลุงมันอ่อนดี ไว้ไปตำกินพรุ่งนี้ นู่นลูกใหญ่ๆเลย มะละกอร้านบ้านย่าหนิงจะหมดแล้ว เอามะละกอลุงก่อน ตัวนู้นก็เต็มอยู่มะละกอนะคะ รก หญ้าเต็มไปหมดแล้วก็รกลุงลังแล้วก็ใครมีวัวก็เอาวัวมาเลี้ยงสิเนาะ น่าเลี้ยงวัวนี่หญ้าเยอะขนาดนี้เอาวัวมากินเลย ดอกไม้อะไรเนี่ย อ๋อ ดอกนี้ปลูกได้นะคะ โอ้รถเยอะจังวันนี้รถมาจากไหนเนาะ ตะกบบ้านลุงก็ยิ่งเยอะนะคะ นู่น ตะกบบ้านลุงนู่น โอ้โหสุกเต็มต้นไม่มีใครกิน ไม่มีใครกินสุกเต็มต้นเลย ต้นไม้ต้นนี้ก็สูงใหญ่ขึ้นไปแล้ว ตอนนี้ก็ปิดสำนักงานแล้ว ถึงเวลาปิดแล้วนะคะ ถึงเวลาปิดก็ล็อกประตูปิดแล้วค่ะ แอดมินก็กลับไปแล้วนะคะ ก็ไม่มีใครอยู่นะคะตอนนี้นะคะ ดอกไม้ลุงก็สวยจัง อันนี้ ยังสวยเหมือนเดิมอยู่เนาะกล้วยไม้โอ้ยสวยสวยนะคะ โอ้ยสีม่วง สวยจัง ตัวนั้นก็สีม่วง นั้นสีเหลือง สวยจังนะคะ ลุงยังไม่เอาไปด้วย สวยจังเนาะ ต้นกล้วยไม้นี้นะคะ อ๋อ มันแห้งหรือเปล่าเนาะ โอ้ ไม่มีใครรดน้ำเลยแห้งอยู่ รดน้ำมาสักหน่อยนะ สวยจังเลยนะคะ เราเป็นคนชอบดอกไม้ด้วย อ้าว นี่ดอกสีขาว โอ้ย ตัวนี้ยิ่งสวยสีขาว มาดูก่อน โอ้ย สีขาว สวยจังเลย สีขาว นี่กำลังออกช่อ โอ้ย กำลังออกช่อ นี่ก็กำลังออกช่อ เป็นกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้ที่ ลุงได้มานะคะ โอ้โห สวยจริงๆนะคะ โอ้โห นี่นะคะ ชอบดอกไม้แบบนี้ด้วย สีขาว สีม่วง ออกมา ฤดูนี้ก็เป็นฤดูที่ดอกไม้ตัวดอกกล้วยไม้กำลังจะออกเนาะ ค่ะ ดอกกล้วยไม้เป็นดอกนะคะ ฤดูนี้นะคะ ดูสิ สวยสีขาว สวยจริงนะคะ ที่ลุงเอามา ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ นี่ตัวนี้ออกยิ่งจะสวยเนาะ กำลังเป็นช่อเลยนะคะ โอ้ย ชอบชอบชอบ ชอบดอกไม้สวยนะคะ เราเห็นดอกไม้ไม่ได้นะคะ ถ้าเห็นดอกไม้ไม่ได้ ชอบมากเลยนะคะ ค่ะ ชอบดอกไม้นะคะ สีขาวนี่คือขาวบริสุทธิ์นะคะ สวยอีกแบบหนึ่ง สวยแบบขาวบริสุทธิ์ นั่นก็เป็นสีม่วง สีม่วงก็ออกสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ กล้วยไม้นี้เป็นกล้วยไม้พันธุ์ชนิดดีด้วยนะนี่ ลุงก็ โอ้ยังไม่เอาไปด้วยเนาะค่ะ เนาะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ